สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin นะครับ แล้วก็กราฟของเหรียญ ALICE นะครับ ว่าใน short term ตอนนี้ครับเราเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ แล้วเรามีท่าทียังไงบ้างครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับผมจะไล่จากกราฟใน short term สุดนะครับ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เราเห็นว่าณตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่เส้นแนวต้านเส้นหนึ่งครับที่แข็งแรงที่สุดนะครับสำหรับ Bitcoin ก็คือเส้นแนวต้านที่ สี่หมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับถึง ห้าหมื่น เหรียญครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นโซนแนวต้านที่แข็งแรงที่สุดสำหรับ Bitcoin ในตอนนี้ครับ ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกจากเส้นนี้ไปได้ครับ เราก็อาจจะมีการ dump ลงมาอีกรอบหนึ่งครับของราคา แต่นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือราคาเนี่ยมีการพุ่งแรงรุนแรงครับ แท่งตรงนี้ครับเป็นแท่งที่บอกสัญญาณของแรงซื้อนะครับอย่างรุนแรงครับ ที่เข้ามาจากแนวรับที่ สี่หมื่น เหรียญได้ดีครับนั่นครับตอนนี้เนี่ยแรงซื้อนะครับค่อนข้างจะมีอยู่ในตลาดครับทำให้ราคาเนี่ยมีการออกข้างนะแนวต้านนะครับ ตรงนี้ ซึ่งสำหรับผมนะครับ มองว่ามันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสาย bullish นะครับ เพราะว่าการออกข้างในแนวต้านเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าแรงซื้อนะครับ มันแข็งแรงมากๆครับ ขนาดที่พยุงให้ราคาเนี่ยอยู่บนแนวต้านตรงนี้ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในกราฟหนึ่งชั่วโมงครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ครับมันเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมอยากให้มันมีการออกข้างดีกว่าการเบรกขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการพุ่งขึ้นมาแบบเดี่ยวๆแบบนี้นะครับเรามีการเบรกขึ้นไปเลยเนี่ย ถ้าราคาครับมันมีการ reverse นะครับ มันจะไม่มีฐานราคาให้รองรับราคานั้นราคาเนี่ยอาจจะมีการ fake out ลงมาได้ครับ ซึ่งการ fake out เนี่ยมันไม่ใช่เลยที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ bullish อยู่แล้วครับ นั้นการออกข้างตรงนี้ครับ นอกจากนะครับ จะเป็นการบ่งบอกว่าแรงซื้ออย่างรุนแรงแล้วเนี่ย ยังเป็นการนะครับที่บ่งบอกว่าถ้าราคาเนี่ยมันเบรกออกไปครับ เส้นแนวต้านเก่าตรงนี้ครับที่ต้านราคาเนี่ย มันก็จะทำนี่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็จะรับราคาถ้าราคาเนี่ยมีการ reverse ลงมาครับ ซึ่งมันก็จะช่วยปกป้อง position ของเราได้ครับ เราจะซื้อเมื่อราคามีการ break out นะครับ แล้วก็ตั้ง low ตรงนี้เป็น reference ในการตั้ง stop loss นะครับอาจจะอยู่แถวๆนี้ครับ ต่ำลงกว่า low ราวๆหนึ่ง เอ ที อาร์ หรือสอง เอ ที อาร์ นะครับ แล้วแต่คน ซึ่งนี้ครับเป็นสายใน short term ในกราฟหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่ละกราฟเนี่ยมันจะมี setup ที่ไม่เหมือนกันครับ ทีนี้ครับถ้าลองดูที่ อาร์ เอส ไอ นะครับ เราเห็นได้ว่าเรามี divergence ตรงนี้ครับ ที่เป็น bearish divergence ครับ เพราะราคาเนี่ยมี higher high ครับ แต่ว่าในกราฟ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมี lower high ครับ ดังนั้นตอนนี้ครับ เราเลยเห็นราคามีการออกข้างครับ ดังนั้นณตอนนี้นะครับ สิ่งที่กำหนดชะตากรรมของ Bitcoin นะครับ ก็คือว่า เราขึ้นอยู่ว่าเราจะมีการ break ออกจากทางไหนครับ ของ range เล็กๆ ตรงนี้ครับ ถ้าเรามีการ break ขึ้นนะครับ เราจะเห็นราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาได้ครับ แต่ผมมองว่านะครับอยากให้มันออกข้างมากกว่านี้สักนิดนึงครับ เพราะว่าถ้า break ขึ้นไปเลยเนี่ย เราจะเห็นการ break out ได้นะครับ เหมือนรอบที่แล้วครับ นั้นก็ระวังในการเทรดด้วยนะครับ แต่ทีนี้ครับถ้าราคาเนี่ยมีการ break ลงนะครับ ผมมองว่าก็ไม่แปลกครับ เนื่องจากราคาเนี่ยมันมีการพุ่งมาขนาดนี้ครับ ถ้าราคาเนี่ยจะมีการทำการ pull back ครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรครับ ซึ่งนะครับเราก็จะซูมมาดูในกราฟ สี่ ชั่วโมงนิดนึงครับ เพื่อหาแนวรับว่าถ้าราคาเนี่ยมีการ pull back ครับ เราจะหาจุดซื้อได้จากจุดตรงไหนดีครับ ที่นะครับ indicator ที่ผมใช้นะครับ เครื่องมือที่ผมใช้ก็คือ Fibonacci Retracement ซึ่งผมจะลากจาก Swing High ลงมาที่ Swing Low ครับ ซึ่งนะครับคุณเห็นนะว่า low ของราคา Bitcoin ตรงนี้เนี่ย มันเป็น low เดียวกับเส้นแนวรับนะครับของ Fibonacci ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง ครับ นั้นตรงนี้ครับผมมองว่ามันเป็นแนวรับที่สำคัญที่สุดสำหรับ Bitcoin ครับ ซึ่งถ้าราคาเนี่ยมีการฟอร์มการ pull back ครับ ราคาเนี่ยอาจจะตกมาที่เส้นนี้ได้ครับแล้วอาจจะมีการเด้งขึ้น ซึ่งนะครับมันก็จะมีการฟอร์มเป็น pattern นะครับ inverse head and shoulder แบบนี้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ครับคือ pattern ที่ผมมองกำลังมองอยู่ในกราฟครับ วิธีการเทรด pattern นี้ครับเทรดได้สองแบบครับ แบบแรกก็คือซื้อหลังจากราคา break out ครับ แต่สำหรับการ set up การเทรด break out ของ inverse head and shoulder หรือว่า head and shoulder pattern เนี่ยครับ ต้องอย่าลืมว่าเวลาคุณซื้อนะครับ เมื่อราคามันข้ามผ่านแนวต้านไปแล้วครับ หมายความว่าคุณกำลังซื้อนะครับ ที่ราคาเนี่ยมันกำลังอยู่ที่สูงนะครับ ในกรณีที่เป็น inverse head and shoulder นะครับ หมายความว่าคุณกำลังซื้อราคาสูงครับ เพื่อคาดหวังให้ราคาเนี่ยมันขึ้นไปสูงกว่านั้นอีกครับ คุณไม่ได้กำลังซื้อที่ราคาถูกนะครับ ดังนั้นครับสิ่งที่สำคัญในการเทรดหลังจากการ break out ของ neckline นะครับ หรือว่าเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด Fibonacci retracement ตรงนี้ครับ ก็คือเราควรจะรอให้ราคาเนี่ย สมมติมีการตกมาใช่ไหมครับ เด้งกลับขึ้นมาเนี่ย เราควรจะรอให้ราคาครับมีการ build up นะครับ ก่อนที่จะมีการ break ครับ ซึ่งเหตุผลนะครับก็เป็นไปตามที่ผมพูดไว้ต้นต้นคลิปนะครับ เพื่อปกป้อง position ของเราแล้วก็เป็น reference ในการตั้ง stop loss ด้วยครับ แต่อีกแบบหนึ่งครับก็คือการเทรดจากแนวรับนะครับ หรือเราซื้อที่ราคาต่ำครับ ตรงนี้ครับคือการซื้อหลังจากราคามีการฟอร์มเป็น shoulder นะครับ ด้านขวาครับ แล้วเรามีสัญญาณของแรงซื้อนะครับ เด้งขึ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นการ confirm ว่าแรงซื้อเข้ามาจากเส้นแนวรับตรงนี้ที่เราคาดหวังไว้นะครับ นั้นตรงนี้อาจจะเป็น setup ที่ดีนะครับ ที่เราจะซื้อนะตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้ง low ตรงนี้เนี่ยเป็น reference การตั้ง stop loss ครับ อาจจะต่ำกว่า low ราวๆหนึ่ง เอ ที อาร์ นะครับ เช่นอาจจะอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งนี่คือ setup ที่ผมมองอยู่ ที่ผมค่อนข้างชอบ setup นี้นะครับ เนื่องจากว่าบางทีนะครับ ราคาเนี่ยมันมีการ break out ออกจาก neckline ก็จริงครับ แต่ว่ามันก็มักจะอาจจะไม่ฟอร์มการ build up นะครับ ซึ่งมันก็ break ขึ้นไปเลย ซึ่งทำให้เราจะพลาดการเทรดตรงนี้ไปได้ครับ นั้นการเทรดจากการเด้งขึ้นรอบแรกตรงนี้ครับ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ ทั้ง profit potential ที่ค่อนข้างสูงกว่าครับ นั้นตรงนี้ครับคือ setup ในกราฟ Bitcoin ครับที่ผมกำลังมองอยู่ อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมมองว่าตรงนี้ครับเป็นเส้นแนวรับที่สำคัญมากครับราวๆ สี่พัน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย เหรียญครับ เพราะว่า ถ้าเราลาก channel นะครับ จาก low ตรงนี้ครับขึ้นมาที่ high ตรงนี้ครับ เราลากขึ้นมา เราเห็นนะครับได้ว่า ตรงนี้เนี่ยราคาจะมีการฟอร์มเป็น trend channel แบบนี้อยู่ครับ ดังนั้นหลังจากราคามีการแตะที่เส้นบ่วง channel นะครับ พร้อมกับฟอร์มเป็น divergence ราคาเนี่ยอาจจะมีการ reverse ลงมาครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าเส้นแนวรับ ที่ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญตรงนี้ครับ มันอยู่ เป็นแนวรับเดียวนะครับ กับเส้นล่างของ channel เลยนะครับดังนั้นราคาเนี่ยอาจจะมีการ reverse ลงมาเพื่อแตะเส้นล่าง channel หรือมีการเด้งขึ้นได้ครับ นั้นถ้าใครครับยัง ไม่ได้ซื้อไปนะครับหลังจากที่ราคามีการเบรกขึ้นมาครับ ก็อาจจะรอซื้อหลังจากราคามีการตกมา test เหล่าเส้นแนวรับพวกนี้ได้ครับ ต่อมานะครับก็คือกราฟ ALICE นะครับ ซึ่งใน short term นะครับ เราเห็นได้ว่า ALICE เนี่ยมีกราฟที่ค่อนข้างคล้ายกับ Bitcoin ครับ คือราคามีการพุ่งแรงรุนแรงครับ เข้าใส่เส้นแนวต้านตรงนี้ Setup ของ ALICE นะครับก็ค่อนข้างคล้ายกับ Bitcoin ครับ คือราคาเนี่ยอาจจะมีการตกลงมาครับ เพื่อฟอร์มเป็น shoulder ด้านขวาครับ ก่อนที่จะมีการ break ขึ้นครับ ฟอร์มเป็น pattern inverse head and shoulder ได้ครับ ซึ่งอีก pattern หนึ่งครับที่กำลังฟอร์มในกราฟนะครับ ซึ่งผมมองอยู่ก็คือ ascending broadening wedge นะครับ เพราะคุณเห็นว่ามันเป็นเส้น trend line สองเส้นนะครับ ที่ราคาเนี่ย ที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆครับทำให้ราคาเนี่ยมีการสั่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งเราต้องรอดูนะครับ ถ้าราคาเนี่ยจะมีการ reverse ลงมาจากเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ มันจะสามารถรับด้วยราคาที่แนวรับตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด กว่าๆเหรียญตรงนี้ครับ เพราะถ้าราคาเนี่ย ไม่สามารถรับด้วยเส้นแนวรับตรงนี้ได้ครับ ราคาเนี่ยจะมีการ reverse ตกลงมาที่ low ตรงนี้ของราคาได้ครับ ซึ่งนะครับเราเห็นได้ว่าณตอนนี้ครับ ALICE เนี่ยมีการฟอร์มเป็น divergence ใน short term ครับ คุณเห็นว่ามีสัญญาณของแรงขายเข้ามาครับพร้อมกับ divergence ตรงนี้ครับเกิดขึ้นณแนวต้าน ของราคาด้วยนะครับ นั้นผมมองว่าใน short term เนี่ยราคาจะมีการ reverse ลงมานะครับ หรือว่าเป็นการ pullback ได้ครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในเหรียญของ Bitcoin แล้วก็ ALICE ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ